สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับเกม Minecraft นั่นเองนะครับ ก็ วันนี้ครับผมจะไปเล่นเกม Minecraft นะ พูดติดๆกันค่ะขออภัยด้วยครับ ก็นี่เจ็บลิ้นนะ เจ็บปากเจ็บปากพูดไปเล่นเกมกันเลยนะครับ ไปกด new game Create World ไปไปไป ตามนี้แหละไป พูดแล้วมาเราไปปัดในเกม ไปครับ let's go let's go ครับ ซีรีส์นี้ผมจะเล่นจนกว่าจะฆ่ามังกรให้ได้แล้วก็จบนะครับ ถ้าอยากเล่นร้องอีกเล่นอีกก็เล่นได้ครับ จนกว่าจะฆ่ามังกรให้จบครับผมไปครับเริ่มเลย เดี๋ยวขอเปิดพิกัดแป๊บนึงนะ พิกัดของผมขอเปิดแป๊บนึงนะครับ พิกัดอยู่ไหนครับนี่เนี่ยพิกัดโอเค ไม่ใช่ตัวนี้เอาตัวนี้ โอเคพิกัดเปิดเรียบร้อยได้ดูง่ายขึ้นนะครับ ไป เปิดป้ายเกือบหมดต้นไม้โอ้โห แน่จริงๆเลย เวลาเปิดต้นไม้จริงๆเหมือนกันนะครับต้นไม้ จริงๆเลยตัดไม้ก็ตัดไม้โอ้โห ภาพสวยมากเลย ตัดไม้ก็ตัดไม้ ก็ได้เป็น Let's Play อีกจบเลย ตัดไม้ก็ตัดไม้โอเค แล้วก็จะมาคราฟเป็น crafting table แล้วก็ stick นิดนึง เฮ้ยกดผิดตรงนู้นแล้วก็ craft เป็น ขวานแล้วก็ไปตัดไม้ต่อครับโอเค เริ่มนี้ขอครับ
มากัน3 คนขี่มอเตอร์ไซค์ จริงๆทำไมถึงนั่นน่ะงงอะไรไม่เข้าพวกกันวัวเสือ
โอเคครับตัดไม้มาได้เยอะเหมือนกันนะครับไป
ว่าวัวว่ะ
ขอไปที่เสียงดังนะอาจจะเสียงดังตรงช่วงแรกๆตอนนี้ก็เบาเสียงนะ
เพราะว่ามันไม่นี่มันไม่ดุร้ายพวกนั้นมันไม่ดุร้ายหมด
ไปครับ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  มาทำสติ๊ก ทำพั่วทำหินทำ
วัวอันเนี้ยมันเป็นนกหมดเลยยกเว้นตัวนี้
ที่ขุดหิน เดี๋ยวขอขุดหินแป๊บนึงนะ
กระรอก
นี่ต้องที่
มันไม่ใช่นก
ขุดดินไปขุดหินแป๊บนึง
อันเนี้ยมันเป็นพวก
เฮ้ยมีหมาป่าด้วยโอ้โหน่ารัก เดี๋ยวมีกระดูกนะจ๊ะหนู
นี่มันอะไร
เอ๊
ปลาหมึก
ยังไม่มีกระดูกนะรอก่อนนะจ๊ะหนู
นี่มันพวกแม่น้ำ
ไปเรื่อยๆน้ำจะกำลังไปเรื่อยๆนะครับ
อันนี้มันพวกอยู่ในทะเลมันไม่ใช่พวก
คลิปนี้ก็จะออก วันนี้ไม่ก็พรุ่งนี้นะขอตัดสินใจก่อน
มันเสฉวนไอ้นี่เด็กตั้งเต่าทอง
นะครับผม
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นทะเลหมดเลย
เฮ้ยเจอหินแล้ว หินตั้งนานแล้วแต่ขอขุดก่อน
อันนี้อะไรกระทิงเดี๋ยวดูม้า
โอเคครับโอเคโอเค เราขุดไปเรื่อยๆขุดไปเรื่อยๆครับ ที่สามารถแล้วผมขอทำดาบหินก่อนนะเพื่อป้องกันที่ตีนั่นคืออะไร โอเคครับไป ทำดาบหินหนึ่งอันทำที่ขุดหินอีกหนึ่งอันนะครับ
สิงโตกินอะไรกินปลาหมึกกินอะไรกินเนื้อหรือกินแตงโม
แล้วก็ทำที่ขุดหิน
ม้าลายกินอะไร
เดี๋ยวขอที่ทำสร้างบ้านดีๆก่อนนะครับไป
อะไรเนี่ย สุนัขกินอะไร ฮะสุนัข
skin โคตรเท่เลยครับ
เต่ากินละ
อีกหน่อยผมก็จะทำคลิปในคอมฮะ
เยี่ยมเว้ยรู้ด้วยเต่ากินอะไร
ได้ทำคลิปในคอมนี้ขอทำคลิป
เก็บมา
ในโทรศัพท์ก่อนนะครับอาจจะ มีเสียงรบกวนก็ขอไปกันด้วยนะครับ ไปทำไปทำต่อไปขอเดินไปตรงนั้นแป๊บนึงครับดูสำรวจก่อน ไป ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันคือเห็ดคือใหญ่มากดูดิมันดูหัวนัวบ้านคน โอเคไปหาทำเลที่บ้านหาทะเลที่ตั้งบ้านก่อนละกันให้ตรงนี้มีแกะด้วย โอเคหาที่สร้างบ้านนิดนึงนะครับ ไปหาทำที่สร้างบ้าน เกิดขึ้นนี่แบบ ตัด จะตัดเดี๋ยวขุดดินสิ ตัดดินได้ยังไง จะมีที่ตัดด้วยเหรอ นี่เดินขึ้นดิโอ้โห เดินยากเหมือนกันนะในโทรศัพท์เนี่ย ขึ้นตรงนี้ สำรวจแป๊บตรงนี้เป็นไบโอมสวัมนะครับ ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ ผมขอลองเดินไปตรงนู้นดูนะ ฆ่าแกะไหมฆ่าแกะดีกว่ามันไม่มีที่ตัดของแกะ มีไก่มีแกะด้วย มีแกะช่วยฆ่าแกะ โอเค ขอแกะ3ตัว ทำเตียง นี่มีถ้ำครับ ถ้ามีถ้ำนี้มีถ้ำ จะอยู่ในถ้ำดี น่าสนใจ อยู่เป็นถ้ำดีผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไป เดินไปดีกว่า ผมจะหาภูเขาแล้วก็อยู่ตรงนั้นเลย เพราะตอนนี้ห่างออกจากสปอนช้างน่าจะพอสมควรแล้ว นะจ๊ะ โอเค เราเดินไปเรื่อยๆดีกว่านะ ไปเดินไปตรงนี้เป็นต้นไม้โดดเดี่ยวบนเขาตรงเนินนี้เลย
ถ้าใครเห็นพฤติกรรมแบบนี้ขอให้แจ้งไปทางเจ้าหน้าที่ด้วย นี่ฮะ
ไม่มีเลยว่ะสร้างบ้านแถวนี้แหละ ตรงไหนดี ตรงนี้ไหม ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ มาแถวนี้ประมาณแถวนี้ มาแถวนี้ หาที่สร้างบ้านก่อนนะครับผม เดินหาที่สร้างบ้านไปก่อน มันไปอมสวมเดี๋ยวซอมบี้ก็มา เฮ้ยแกะ2ตัวเว้ย ฆ่าแกะตัวหนึ่ง เตรียมมาเรียบร้อย เดี๋ยวไปเดินกลับฝั่งนู้นดีกว่า มันมีท่าแถวนู้นใช่ไหม เดี๋ยวมาหาฝั่งนู้นปุ๊บผมจะได้ไปอยู่ในถ้ำตรงนู้นนะเดินจากโซนออกไปแล้วกัน
มันยังแค่6%เองจะขอเล่นอะไรล่ะลูก
ไปครับไปครับไปไปตรงนี้แล้วกันสร้างบ้านตรงนี้นะ
ไม่เอาไม่เอา
ไปสร้างบ้านตรงนี้หรือว่าสร้างบ้านที่ถ้ำดีตัดสินใจไม่ถูกครับแถวนี้มัน
ไม่ได้ไม่ได้
สร้างบ้านน่าสร้างบ้านอ่ะเดี๋ยวขุดเหมืองดีกว่า สร้างไปขุดเหมืองดีกว่าครับผมไปไปไป ขุดเหมืองมันแหลกมากเลยตรงเนี้ยมันแหลกแหลก เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวมาครับ
มือยิงก็มอบตัวแล้วนะครับกรณีของกลุ่มแฟลตเอื้ออาทรถูกยิงอุกอาจกลางเมืองครับ
มืดจังวะ เอ้า
ปรากฏว่าผู้เสียชีวิตในอายุ
ถ้ามีแค่นี้เหรอเนี่ย
20 ปีชื่อนายณัฐพัฒน์ ตอนที่จะเดินออกมาเนี่ย
นี่ไง
มันมีแชทเข้าไปเหมือนเป็นแชททวง
เจอฐานแล้วเว้ยเฮ้ย เจอฐานแล้ว
แล้วก็มีโทรศัพท์เข้ามาอีกบอกให้
เจอฐานแล้วครับท่านผู้ชม
ท้ายมือยิงก็จ่อ
แล้วขุดฐานแล้วก็อยู่ในถ้ำนี้ครับ
มือยิงก็หนีไป
คลิปแรกก็จะมีแค่นี้แหละ
ที่สุด หลังจากเกิดเหตุ
แต่ยังไม่จบแค่นี้ฮะ
ก็ไปจับคนก่อเหตุโกลัวมาก่อนเขาชื่อในโม่
ผมจะหาเหล็กให้เจอก่อนเผาเหล็กแล้วก็จบคลิป แต่หาเหล็กก็ถือว่ายากเหมือนกันนะ
ในโม่ บอกเขาไม่เกี่ยวเลย
ใช่ easy easy ว่า
ตัวเอง
หาเหล็กมันง่ายขนาดนี้
เอาปืนจ่อหัว
เป็นจบได้นะครับนะคิวคิวพี่คิวพี่คิว
ให้เรียกเพื่อน ตัวเองไม่รู้จะทำยังไงคมมันเอาปืนจ่อผมอยู่
นะนะนะ คลิป2 มาแน่นอนเร็วนี้แต่
ก็เลยจำใจต้องโทรเรียกเพื่อนแล้วเพื่อนก็เอามาถูกในคมยิงตาย
ออกทุกปก แน่นอนครับ เดี๋ยวจะออกแล้วคลิปเนี้ย
หลังจากนั้นในคมหนีไป
รอก่อนรอก่อนนะจ๊ะ
ที่เห็นนี่คือในโม่นะฮะหลังจากนั้นในคมหนีไป ปรากฏว่า
อยู่ในถ้ำนี้แหละ
ในคมเข้ามอบตัวแล้ว
เดี๋ยวทำทับแบบ
ยอมรับสารภาพว่าเป็นผู้ลงมือก่อเหตุจริงคำถามคืออ้าวแล้วทำไมจะต้องไปยิง
อ้าวกดผิดอีกกู กดผิดกดผิดกดผิด
ในคมบอกว่าเนื่องจากสืบรู้มาว่าผู้ตายมีแผนจะดักทำร้ายและจะลอบยิงตนก่อน
ปักท็อต ปักท็อตตรงนี้ ให้มีที่เซว่าผมต้องสร้างบ้านใช่ไหม
ก็เลยต้องไปฆ่ามันให้ตายก่อน
สร้างบ้านแถวนี้แล้วกันนะครับ
นี่ฮะ เจ้าตัวรับสารภาพนะฮะ
ขอสร้างบ้านแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ
จะไม่มีการทำแผนเพราะว่าญาติเนี่ยโกรธแค้น
มืดเลย สร้างบ้านก่อน ไปสร้างบ้านแป๊บ
ที่สุดเช้ามืดที่ผ่านมานะครับพนักงานสอบสวนนครบาลสายไหมครับนำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ2จุดด้วยกันจุดแรกก็คือที่บริเวณแฟลตเอื้ออาทร ซึ่งเป็นจุดที่ใช้ในการก่อเหตุยิงนะฮะ และจุดที่2ก็คือจุดทิ้งอาวุธปืนที่อยู่ที่คลอง 3ถนนรังสิตนครนายก
ขอแต่ช่วงนี้ไปเลยแล้วกันนะจ๊ะ สร้างบ้าน ขอแต่ช่วงนี้ไปเลย
ก็ไปพบกับทาง
เจอกันนะครับผมไปเลยวู้
ป้องกัน
เราก็เสร็จเรียบร้อยต่อไปผมจะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าคือคนเขาก็
ขุดไปข้างล่างนะจ๊ะเพื่อดูว่ามีอะไรข้างล่างหรือเปล่า
ไม่รู้ ว่าโม่ เป็นผู้ยิง
ถ้าเจอเหล็กก็เสร็จสิ้นนะครับคลิปนี้
มีโทรมามีแชทมา
คลิปสั้นๆเปิด
ทำไมถึงมาเรียก
EP ใหม่ของเรา episode ใหม่ของเรา
ได้ทั้งที่เป็นเพื่อนกัน พอตอนชันสูตรเจอ
จะทำโพสต์ด้วยนะครับว่าอันนี้คือ Among อันนี้คือเกม Zombie Combat นะเดี๋ยวทำเกม Zombie Combat ด้วยนะ ถ้าเราคิดก่อนจะถัดไปนะ ออกวันละคลิปแน่นอนนะ ออก เวลาออกนี่นานมากครับมันใช้เวลานานมากในการออกนะ จะไปออกไปออกไปออกไม่ใช่นะครับ
โทรเข้าไปหาเสี่ยเต้ย เสี่ยเต้ยบอกว่าอยากจะให้หลานที่โพสต์ต่อว่าเนี่ยต้องมาด้วย
ไม่เจอเหล็กเลยครับ
คือก่อนหน้านั้นเนี่ยเสี่ยเต้ยเขาก็ไปโพสต์เล่ากรณีที่เกิดขึ้นแล้วปรากฏว่าหลานเนี่ย
นี่คือผมไม่เจอเหล็กเลยครับมีเจอแต่หินกับ อะไรก็ไม่รู้เนี่ยถ่านน่าจะก็ยังไม่เจอเลยครับเนี่ย
เข้าโพสต์ต่อว่าบอกว่าบางคนนั่งแล้ว ขี่มาในเลนหรือเปล่าก็เลยมองไม่เห็น
อุ้ยมืดแล้วว่ะ หายละ
เนี่ยค่ะเสี่ยเต้ยบอกอยากให้เอาหลานคนนี้
อุ้ยอันนี้ซวยจริงๆ
มาขอโทษด้วย
ไม่เจอแม้กระทั่งเหล็ก
ซึ่งทางแม่ของหลานก็บอกว่าไม่รู้เรื่องเลยว่าลูกโพสต์อยากจะขอโท
ไม่เจอแม้กระทั่งหิน ไม่เจอแม้กระทั่ง มันจะว่าต้องถ่านเลยซ้ำ นอนก่อนดีก่อน นอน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  นอนปุ๊บผมก็จะทำกล่อง เฮ้ยเมื่อกี้เจอสลามด้วยเว้ย ทำกล่องตรงนี้ ต่อที่จะไป ทำกล่องปุ๊บเสร็จแล้วก็จะ ทำ ที่ขุดต่อเลยนะครับ ถ้าคิดพูดเบาก็ต้องหนึ่งนะ จริงพูดดังได้แหละโอเค แล้วขุดต่อเลยไปตัดไปตอนที่เจอเหล็กแล้วกันไป แล้วท่านผู้ชมเจอถ่านนะครับ เจอถ่านแบบนี้ เพิ่งเจอถ่านเมื่อกี้ผมเพิ่งเจอถ่าน นี่ก้อนนิดเดียวเองครับก็ฝนตกตอนที่ฝนตกครับก็ ต้องพูดดังๆนิดนึงนะเพื่อจะได้ยินผมฟังได้ยินผมพูดนะครับ ฟังเลยฟังก็ฟังอยู่ตอนนี้ นะครับต้องพูดดังๆนิดนึงนะครับตอนนี้ โอเค งั้นคุยกันก็นี้แล้วก็จบคลิปแล้วกันนะครับฝนตกแล้วตอนนี้ไม่รู้จะพูดยังไงต่อ มาที่ครูทางกันดีกว่าครับผมเจอกัน ไอ้ครับตอนนี้ผมขึ้นมาแล้วนะครับผมก็กำลังจะไปเก็บถ่านเก็บถ่านนะครับโอเค แล้วก็ขอจบคลิปที่นี้นะครับผม ในการเริ่มต้นนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะ สำหรับทีนี้ไม่ใช่กดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ นี่แหละถ้าของสุดฝนตกแล้วบ๊ายบายแล้วเจอกันวู้